ครับผมแล้วก็ทำการยิงไปแล้วผมปับอยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมเฮ้ยเกมเราว่าลืม ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมก็คลิปวิดีโอวันนี้นะทุกคนนะ เราก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับผมสำหรับการที่เราได้ทีมอาวุธครบแล้วนั่นเองนะผมสำหรับทีมอาวุธลับของเราเองนะครับผมในที่สุดเราก็ปั้นครบจนได้นะทุกคนนะและเราจะมาดูว่าผมว่ามีตัวละครอะไรได้บ้างและตัวละครแต่ละตัวเนี่ยใส่วงแหวนอะไรบ้างนะครับผมซึ่งผมนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า combo อันนี้นะครับไม่ได้เป็นที่ผมคิดนะทุกคนนะแต่เป็นพี่เจมส์นะครับผมเป็นคนคิดมาเองนะครับผมแล้วก็มาบอกข่าวสารพวกนี้นะครับผมให้กับพวกคนในดีนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะไปติดตามพี่เขาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เองนะครับผมสำหรับช่องพี่เจมส์เนาะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยละกันครับผมสำหรับการรีวิวแบบว่าตัวละครอาวุธลับที่แบบโหดเสียนรัสเซียมากๆนะผมมาดูกันเลยละกันว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างละกันเนาะ ซึ่งตัวหลักเลยครับผมที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือถังซานอาวุธลับนั่นเองนะครับผมหรือว่าถังซานสำนักถังนั่นเองนะฮะซึ่งณตอนนี้ผมสองดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าตึงแน่นอนนะจ๊ะ และตอนนี้ครับผมก็จะใส่ของประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอาวุธลับของเขานั่นเองนะจ๊ะซึ่งคีย์หลักของเขาเนี่ยคือเข็มมรสุมบุปผาเว้ยคือต้องมีเข็มมรสุมบุปผาเท่านั้นนะครับผมถึงจะแรงเนาะคือหน้าไม้จูเกิดถามว่าใช้ได้ไหมยังใช้ไม่ได้ครับผมถ้าใช้ได้ต้องเล่นตัวละครเมิ่งสึงกีนะครับผมถึงจะเล่นได้นะแต่แนะนำนะครับผมใส่เข็มมรสุมบุปผาดีที่สุดนะครับผมโอเคตัวละครต่อไปที่เป็นคีย์หลักอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือตัวละครจูจูชิงนะครับผมเออและวงแหวนหลักของเขานะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือวงแหวนที่สี่ของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งแหวนที่สี่ของเขานะครับผมเขาจะได้สถานะเพิ่มเติมมาเองนะทุกคนนะเห็นไหมและยิ่งวงแหวนนะครับผมถึง ห้าหมื่น ปีนะครับผม damage หมู่ที่เขาทำออกไปนะครับผมจะทวีคูณอีกนะครับทำให้เขา combo กับอาวุธลับได้โคตรดีกว่าเดิมเลยนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะซึ่งวงที่ผมแนะนำนะครับต้องเป็นวงปีกอยู่แล้วนะครับผมในการใส่งานเนาะอะไรประมาณนั้นเลยนะต่อไปผมตัวละครที่ buff damage ตัวละครหนึ่งนะครับผมก็คือตัวละครหลงหลงนะครับผมหลงหลงนะครับเอามาทำอะไรนะครับผมก็คือวงแหวนที่สองกับวงแหวนที่สี่นะครับต้องใส่เป็นกิเลนเท่านั้นนะทุกคนนะเพราะวงแหวนที่สองของกิเลนนะครับผมจะบวกพลังโจมตีให้กับทีมของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนี่จ้ะแล้ววงแหวนนะครับผมเห็นไหมบวกอัตรา crit damage นะครับผมแล้วก็ critical ด้วยนั่นเองนะจ๊ะตอนถึง หมื่น ปี และวงแหวนที่สี่ของเขานะครับผมทอเป็นกิเรนนะฮะ เขาก็จะสามารถเร่ง turn ให้กับเพื่อนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมรวมถึงเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนได้อีกนะฮะ ซึ่งถามว่ามีตัวอื่นแทนได้ไหมมีนะครับผมคือตัวซับอาร์นั่นเองครับผมหรือว่าน้องดอกไม้ของเรานั่นเองนะจ๊ะตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมเจียงจูและตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือไปซินเซียงนะครับผมหรือว่าซิงเซียงของเรานะครับซึ่งวงแหวนที่สำคัญนะครับผมก็จะเป็นวงแหวนที่หนึ่งนะครับผมกับวงแหวนที่สองนะครับผมวงแหวนที่หนึ่งนะครับแนะนำว่าต้องใส่กิเลนนะเพราะว่ากิเลนนะครับผมสามารถทำให้เพื่อนนะครับได้ turn เริ่มเกมทันทีนั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่าคล้ายๆกันเลยนะครับผมบอกเลยว่าทำให้เรา damage ได้แรงมากๆครับผมแล้วก็มหาศาลมากๆนะครับรวมถึงแหวนที่สองเขานะครับผมต้องใส่เป็นไอ้นี่เท่านั้นนะทุกคนนะกิเลนนะทุกคนนะเพราะกิเลนนะครับผมจะบวกพลังโจมตีเพิ่มอีกนะครับทุกคนนะบอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆครับผมสำหรับวงแหวนนี้เนาะและต่อไปนะครับผมตัวละครที่
Okay.
boost damage ได้อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมแต่ตัวละครนี้มันไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมก็คือตัวละครออสการ์ของเราเองนะครับผมในวงแหวนที่สองเองนะครับผมวงแหวนนี้เลยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือช่วยได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับผมวงแหวนที่สองเขาเนาะ แต่ตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่จำเป็นก็ได้ครับผมแต่จำเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำให้ damage เราแรงมากขึ้นนั่นเองครับผมก็คล้ายๆกับตัวละครหัวอู่เลยนะครับผมซึ่งทีมผมก็ไม่มีหัวอู่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งวันนี้นะครับผม ตัวละครทีมเรานะครับผมเราจะมาเริ่มทำให้ดูเลยครับผมตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่า skill combo ยังไงครับผมแล้วก็เล่นยังไงอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะบอกเลยว่ามันแน่นอนครับผมสำหรับทีมที่ผมจะมาพาทุกคนมาเล่นกันเนาะซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมผมก็จะพาทุกคนนะครับไปไต่หอกันก่อนเลยละกันนะทุกคนนะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมที่เราจะเจอกันเนี่ยก็คือจะเป็นคลิปที่ผมเคยอัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะมาถึงคลิปนี้นั่นเองนะจ๊ะโอเคเราไปเริ่มกันเลย เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเขาได้เปิดก่อนด้วยประเด็นในห่าเอ้ย มาครับผมเขาตีมาก่อนนะฮะให้เขาตีตัวละครที่ไม่หลักของเราแล้วกันนะครับผมเพื่อการชนะของเรานะฮะอย่าบอกว่าติดโอเคไม่ติดอย่าตายนะอย่าตายนะครับผมภาวนาว่าให้ตัวละครเราอย่าตายก็พอนะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะโอเคแล้วก็ buff มาครับผมให้จูจูชิงนะฮะแล้วก็จูจูชิงได้ turn มาปั๊บนะครับผมให้การทำการ buff ตัวเองนะครับผมเป็นการเพิ่ม damage มาอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็ให้ตัวละครไปถึงเซียงนะครับ buff อีกรอบนึงนะครับผมให้กับตัวละครจูจูชิงนั่นเองนะครับเห็นไหมจูชิงก็จะได้ turn มานะครับผมแล้วก็ทำการยิงไปแล้วผมปับเห็นไหมแรงมากๆนะครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมไต้มุไปคือหายทั้งทีมนะทุกคนนะไต้มุไปมันเป็นแท้งเลยมันยังไม่ตายมันอึดมากตัวนี้อึดหรออึดหรออึดอะไรขนาดนั้นเนี่ยครับผมโอ้โหอึดจังวะตัวนี้ไม่คิดว่าจะเหลือตัวเดียวด้วยซ้ำมันเนี่ยทำไปเล่นไปเหลือมาได้ยังไงวะเนี่ยโอเค stun ไปหนึ่งตัวครับผมไม่เป็นไรครับผมครั้งนี้เราก็ตอดไปเรื่อยๆครับผมถ้าความจริงอ่ะใต้มุไปมันไม่ได้เปิดก่อนนะผมบอกเลยยังไงก็ไม่รอดทุกคนยังไงก็ได้สมอลหลีแน่นอนนะฮะดูจากทรงแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะครับผมดูจากทรงอะไรประมาณนั้นเลยทำการยิงไปแล้วผมปรับเรียบร้อยครับผมจบเกมซึ่ง combo อันนี้นะครับผมผมบอกตรงนะครับว่ามันรุนแรงมากๆนะทุกคนนะสำหรับจูชิงกับเอออาวุธลับนะครับผมรวมถึงพวก buff damage ต่างๆเนาะเพราะว่ามัน boost damage จน damage มันล้นออกมานะครับผมสำหรับจูจูชิงนะครับผมทำให้ damage มันออกเวอร์ๆนิดนึงละกันเนาะซึ่งผมก็เลยแนะนำนะครับผมให้ทุกคนนะฮะปั้นตัวละครมาเล่นเลยแล้วผมสำหรับถังซานอาวุธลับนะครับผมถ้ามีนะฮะ combo กันโหดแน่นอนนะครับผมแล้วเขาก็นิยมนะครับผมเอาไปตีพวกแบบว่า หอคอยแบบที่ผมพาไปดูนะครับผมแล้วก็สามารถล่าวงแหวนได้ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาไล่ทุกคนดูสักรอบแล้วกันนะฮะ ก็มาเลยครับผมเดี๋ยวเราทำการเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผมเมื่อกี้คือมันแรงนะเว้ยแต่ไต้หวันแปะมันใส่เกราะนะทุกคนนะเลยอาจจะดูไม่แรงมากนะทุกคนนะเออแต่มาดูกันผมว่าจะแรงขนาดไหนครับผมในตีวงแหวนนะครับผม combo นี้ผมบอกเลยว่ารู้เรื่องขนมเบื้องถ้วยฟูแน่นอนนะครับผมบอกเลยเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมทุกๆอย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะก็ทำการที่เอาหลงหลงเนี่ยผม buff มาให้เอ่อจู่จู่ชิงก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วให้จู่ชิงเด้ง turn มาปั๊บแล้วก็ทำการ buff ให้ตัวเองปึ๊บขึ้นมานะจ๊ะเห็นไหมแล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับและก็รวมถึงนะครับผมให้ไปเฉินเซียงนะผม buff ใส่ตัวมันเองอีกรอบนึงปึ๊บไปนะครับเห็นไหมพอได้ turn ปั๊บเราก็ยิงมันไปปั๊มจบเกม ครับผมจบแล้ว นั่นเองนะฮะซึ่งจะมีคนถามว่าตี arena ได้หรือเปล่าครับพี่เดี๋ยวเราพาไปดูเลยเอาจริงก็ได้เปิดมาก่อนนะครับผมรวมถึงมานาสูตรของเขาก็ได้เปิดมาก่อนนะผมทำการ buff ลูกไฟกับเพื่อนทั้งทีมนะครับผมสำหรับทีมโน้ตไลโอเค buff กันมาก่อนเริ่มเลยเลื่อนไปนะครับผมแล้วก็ถังซานได้จับมาหนึ่งจับไปหนึ่งครับผมจับถังซานอาวุธไปไม่เป็นไรผมจับไปเถอะไงฉันไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วนะฮะตีไปหนึ่งทีไม่เข้าหรอกนะแล้วก็ทำเหมือนเดิมทุกๆอย่างครับผมนิ่งหลงใส่ให้จูชิงนะครับเพื่อทำการเร่ง turn ให้กับตัวเขานะฮะและตัวเขาก็ทำการ buff ให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ไปแจนเซียงนะครับผม buff ให้กับตัวเองตัวของเขานะผมเพื่อให้เร่ง turn กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ทำการยิงไปเลยจ้าปับเห็นไหมครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมก็แรงมากๆนะครับผมแต่ข้อเสียคือถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับมีริ้วเออเหลืองแบบนี้นะครับผมที่ทำให้ตัวมันไม่ตายเลยแหละมันยืนอยู่แบบเนี้ยเราจะบรรลัยเอานะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าตัวมันถ้าเพื่อนตายมันเด้งเลือดใช่ไหมล่ะทำให้มันตายยากที่สุดในทีมอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะแต่ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามีอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ ไปยิงไปแล้วผม นี่เนี่ยโอ้โหยังไม่ตายอีกเหลืออึดจริงๆนะผม buff มากันก่อนครับผมรึบนะฮะเพิ่มโล่มาแล้วก็ทำการปล่อยอาวุธธรรมดาไปก่อนปรับแล้วก็ยิงไป ห้าหมื่น ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม โอ้โหสุดจริงๆนะครับผมทีมนี้ดูดิทำ damage ไปได้เวอร์วังพระรามสามมากๆนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวครับผมถังซานอาวุธลับนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเดือดเผ็ดมันมากๆครับผมสำหรับทีมนี้นะฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าของครบๆนะทุกคนนะตึงๆแน่นอนครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันหยดติ่งแน่นอนนะครับผมซึ่งทีมนี้นะครับผมจะใช้กันในไต้หวันมากๆครับผมเอาไว้ไต่หอนะครับผมหรือว่าตีกระดูกวิญญาณ ห้าหมื่น ปีเขาจะนิยมเล่นกันมากๆนะทุกคนนะทุกคนก็สามารถไปประยุกต์ใช้กันได้ละกันครับผมสำหรับทีมนี้ละกันนะครับผมบอกได้เลยว่าเดือดมากๆครับผมสำหรับทีมนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกคนสามารถประยุกต์ใช้ปรับเปลี่ยนกันได้หมดนะครับผมแต่สี่ตัวหลักสำหรับผมเลยนะครับก็จะมีจูจูชิงนะครับผมรวมถึงตัวละครถังซานอาวุธลับนะครับผมแล้วก็ตัวละครหลงหลงนะครับแล้วก็ไปเฉินเซียงนะครับแล้วก็ออสการ์เนาะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันหายากหมดเลยเว้ยเออแต่ยังไงก็แนะนำนะผมใน late game นะครับทุกคนได้ใช้แน่นอนครับผมแล้วก็ควรทำแน่นอนครับผมสำหรับทีมนี้เนาะเพราะว่าถ้าใครจะเล่นยาวๆครับผมทีมนี้คือโนหนึ่งแน่นอนครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยละกันครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันครับผมเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.